เอ อมูเลต เดล เฮลโล โซล่า
คือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นหมายถึงปัญหาค่ะ มาจากผู้หญิงสองฝั่ง
เหมือนโดนดูดพลังแบบว่ามันจะเหนื่อยมาก
หมายถึงมันหนูไม่เห็นตายายไง
แล้วหนูเห็นอะไร
หนูเห็นผู้หญิง เมื่อกี้หนูแค่คิดเฉยๆแต่มันคงไปไปไม่ได้หรอก
ว่า ทำไมทำไมทำไม
หนูคิดถึงเรื่องนวลอยู่ด้วยออก
ตอนนี้เราเรากำลังเจอบางสิ่งบางอย่างที่คิดว่าน่าจะเป็นคนคนหนึ่งที่หลายๆคนรู้จักนะ
ไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้ เธอหลอกฉันอยู่
แต่รูปร่างอย่างที่ออฟ
อืม
พูดตะเกีย
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือ
อืม
ค่อนข้างใช่
อะไร อะไร อะไร
ผู้หญิง
ยืนอยู่ไหนครับ
นี่เลย แต่เห็นแต่เท้าอ่ะ เห็นแต่ขาช่วงขา
เห็นแต่ช่วงขา สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะและวันนี้เราอยู่แถวๆนนทบุรี
ใช่
ครับผม
อ่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผมใช้ว่าอะไรดี อาคารพาณิชย์
อาคารพาณิชย์
อยากขายแต่คราวนี้การที่อยากขายนะคือพอดีว่าผมแวะผ่านมาที่นี่
อ่าครับผม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยขายทำไมทำเลดีจะตายถามเขาไปอย่างที่บอกเนาะว่าขายทำไมทำนู่นจนคุยไปคุยมาเฮ้ยโหเป็นเคสได้เลยนะที่นี่อ่าและเรื่องราววันนี้เนี่ยเกี่ยวพันกับเจ้าของตึก
ครับ
อ่ามีปัญหา ผมพูดแค่นี้แล้วกันเออมีปัญหาและคราวนี้พอผมรู้ข้อมูลมาแล้วนะว่าจริงๆแล้วข้างในเนี่ยคนที่เคยอยู่เก่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้และพื้นที่ด้วยและวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับคุณส้มโออ่ามาเชิญครับคุณส้มโอครับสวัสดีครับคุณส้มโอ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ก็มีคนแนะนำค่ะว่าที่ตรงเนี้ยจะขาย แล้วตอนเนี้ยคุณพ่อก็เลยมาดู คุณพ่อดูปุ๊บชอบมากเลย แต่ที่บ้านคือแบบ ไม่มีใครเห็นด้วยเลย ไม่มีใครอยากอยากมาตรงนี้ เหมือนคนที่บ้านเราก็รู้สึกว่าเหมือนมีเซนส์แม่เราหรือว่าญาติญาติเราอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าที่เนี่ยมีอะไร ก็เลยถามเจ้าของบ้าน ปรากฏว่า สามีเขาบอกว่าภรรยาเขาอะเสียชีวิตที่บ้าน อยากให้ช่วยอะไรก็หนึ่งอยากให้ช่วยให้ขายตึกได้เลย แล้วเราอยากรู้ว่าแบบสิ่งที่เราทำอยู่ทั้งหมดอะเราทำถูกต้องไหม แต่เราไม่ใช่ไม่เชื่อนะ เราเชื่อนั่นแหละ แต่เราอยากรู้ว่าเราทำถูกต้องไหมแล้วเขาได้รับในสิ่งที่เราทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืมทำไมถึงยังไม่ดีสักที
เอางี้ละกันเดี๋ยวผมให้คุณส้มโอเนี่ยเล่าคร่าวๆก่อนว่าอาคารเนี้ยอาคารพาณิชย์เนี้ยซื้อมาเมื่อไหร่
ห้าปีที่แล้วค่ะ
สี่ห้าปีที่แล้วนะ
ใช่ค่ะสี่ห้าปีที่แล้ว
อ๋อก่อนโควิดใช่ไหมก่อน
แล้ว ก่อนโควิดอ่าแล้วหลังจากซื้อมามันเกิดปัญหาอะไร
ใช่ค่ะ เกิดปัญหาอะไรก็คือทำกิจการไม่ค่อยดีด้วยหนึ่ง
กิจการไม่ดีอ่า
แล้วก็ที่บ้านไม่พี่สาวเนี่ยเขาเขามีปัญหาเยอะมาก
ครับ
ปัญหาทำให้ตัวเขาเองทุกข์ใจอะนะคะ
อ่าฮะ
แล้วอีกอันนึงเราไม่รู้ว่าเกี่ยวด้วยหรือเปล่าเรื่องคุณพ่อเรา
อืม คุณพ่อด้วย
ใช่
อ่าฮะ
คุณพ่อเราเหมือนแบบตอนแรกๆแกเป็นคนมาทำใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเหมือนเวลาแกกลับบ้านไปอ่ะเหมือนแกแบบ อ่อนเพลียอ่อนล้าเราไม่รู้ว่าเกิดจากที่เขาขับรถมาไกลหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าแต่ว่ามีคนอ่ะเขาบอกเราว่าเกิดจากบ้านหลังนี้
อืม อืม อ๋อ บ้านดูดพลังเงี้ยเหรอ
ใช่ อันนี้เราไม่อันนี้เราไม่รู้เพราะแกชอบไปนอนที่เตียงด้านหลัง
อ๋อ
เราก็สันนิษฐานไปต่างๆนานาแต่เราก็แต่เขาก็มีโรคประจำตัวเราก็เลยแบบลังเลว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่
ครับ อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นอีกด้วยแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่ามีอะไรคุณเข้ามาเนี่ยแล้วคุณรู้สึกถึงอะไรบ้างและเห็นอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ปวดหัวมากบอกเลย <laughs> คือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นหมายถึงปัญหาค่ะ มาจากผู้หญิงสองฝั่งหนูใช้คำว่านี้นะ
อ่า อ่า
คือเป็นผู้หญิงสองฝั่งฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นฝั่งที่ จะว่าจะว่ามีดีกับไม่ดีมันก็ไม่ใช่อ่ะคือเขาก็ดีทั้งคู่
อืม
เหมือนเขากำลังทำอะไรเหมือนขัดกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้หนูอธิบายไม่ถูกแต่รู้แค่มันเป็นแรงกดดันจากสองฝั่งที่มันมาชนกันตรงนี้ตรงเนี้ย
หมายถึงแล้วทำไมต้องมาชนกับตรงนี้อ่ะ
ไม่รู้
รู้สึกว่ามี แรงกดดันของผู้หญิงสองฝั่งแค่นั้นนะ
ใช่ จากฝั่งนู้นกับฝั่งเนี้ย
ฝั่งอุ้ย
เออ
ฝั่งนู้นฝั่งตรงข้าม
เออ
กับฝั่งนี้
เออ
เออเออเออ
ฝั่งนี้คือในสุดซอยเลย
มีข้อมูลอะไรไหมมีข้อมูลอะไรไหมไม่มีนะไม่มีนะโอเคอาจารย์เต้
ไม่มีค่ะ
ครับอืม
คราวนี้ในส่วนของชัยภูมิฮวงจุ้ย
อืม
บ้านหลังนี้แปลกนิดนึง
แปลก
คือซื้ออาคารพาณิชย์หนึ่ง สอง สาม สี่เราอยู่ห้องหนึ่งเราอยู่ห้องหนึ่งอ่าแต่คราวนี้หลังบ้านครับมีที่ตัดหลังอยู่
ใช่ ห้องที่หนึ่งอ่า ใช่เป็นตัว L
แล้วที่ตัดหลังเป็นตัว L
ใช่ครับ
ไปกวนของบ้านหลังที่สอง สาม สี่ ห้าไปด้วย
อืม
แต่ก็ที่ฉันอยู่แค่นี้อย่างนี้รวมกับบ้านนู้นไหม
อืม จริงๆแล้วไม่รวม
บ้านหลังนี้ ไม่รวม
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นพื้นที่เจาะทะลุหนึ่ง
แต่มีหลังคาชนถึงกันหมดนะ
อ่าหลังคาชนถึงกันแต่ว่าตัวอาคารพาณิชย์ส่วนอื่นเนี่ย
อ่า
เขาสูงไป
อืม
คราวนี้อันนี้มันจะรับพลังงานของชิ้นนี้แต่มันแปลกตรงอย่างหนึ่งคือชั้นล่างรับชิ้นหนึ่ง
อ่า ชั้นล่างรับชิ้นหนึ่งอ่าอ่า
อ่าชั้นล่างที่เรายืนรับ
ก็คือที่เรายืนอยู่มันมีแค่ชั้นเดียว
มีแค่ชั้นเดียวรับหนึ่งชิ้นส่วนสอง
อ่า
สาม สี่ก็แต่ละชิ้นก็รับในแต่ละพลังงานไป
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นปัญหามันไม่ได้แบบเหมือนบ้านจัดสรรหรือบ้านที่เราไปทุกเคสว่าข้างล่างเป็นอย่างนี้ข้างบนเป็นอย่างนี้
อ่า
ไม่ใช่ละ
อืม
อันนี้ข้างล่างก็จะมีปัญหาหนึ่งข้างบนก็จะมีปัญหาอีกชุดหนึ่ง
อืม
ไล่ขึ้นไป
เรารู้สึกอย่างนั้นกันไหม เอางี้ก่อน
มันจะรู้สึกเหมือนโดนดูดพลังแบบว่ามันจะเหนื่อยมาก
คุณเห็นพลังงานที่มันดูดไหม
หนูเห็นแค่ผู้หญิงคนนี้
ไม่เห็น เฮ้ย ไหน
ว่าถึงผู้หญิงผู้หญิงก็มา
ไหนอะ
เนี่ยซอกรถต้องตรงเนี้ยนะนั่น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 
เนี่ยเหรอ ผู้หญิงคนนี้ลักษณะเป็นไง
หนูเห็นแวบๆเมื่อกี้นะหมายถึงว่าชุดนะคือมันเป็นเงามืดเนาะ
ครับ อ่า
ข้างบนน่าจะเป็นเสื้อสีอ่อนค่ะข้างล่างเป็นกระโปรงหรือกางเกงสีเข้มสักอย่างหนึ่ง
อายุเยอะไหม
แค่นั้น อายุน่าจะ ก็ไม่ถึงกับเยอะอะประมาณสี่สิบห้าสิบไม่เกิน
กลางคน
ไม่เกินอะไม่เกินห้าสิบด้วยอะ
เห็นผมเผ้าไหม
น่าจะยาว
ผมยาวน่าจะใช้คำว่าน่าจะอยู่นะอ่าเพราะว่ามันเหมือนเป็นเงาเงา
ใช่ มันมืดใช่ถูกต้อง
อ่าฮะมีใครเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยคนงงคนงานเคยเห็นไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยผู้หญิงคนนี้ กับฝั่งตรงข้ามที่คุณบอกใช่คนเดียวกันไหมที่เขาปะทะกันหรือว่าไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ที่ปะทะ
คือหนูอะรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งอะเป็นแบบไหน
อ่า อ่า
แต่อันเนี้ยไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฝั่งนู้น
ไม่ใช่ ที่จะไปต่อกรกับฝั่งนู้นได้
อ่าไม่ใช่เรียกว่าไม่ใช่ไม่เอาดีไม่เป็นอย่างนั้นต้องเป็นไม่ใช่ทีมฝั่งนู้นแล้วกันคือหนูไม่รู้ว่าเขาต่อกรกันหรือเปล่าอ่าแต่มันเป็นมันมีเหมือนสองทีมอ่ะพี่เจนออกปะ
คนอยู่คนละทีม อ่า อ่าอ่าฮะ
ทีมฝั่งนู้นเขาก็มีของเขาฝั่งนี้เขาก็มีของเขาแต่อันเนี้ยไม่ใช่ฝั่งนู้น
อ่า อ่า ไม่ใช่ฝั่งโน้นแน่นอนอ่า
อืม
อืม
มันพัก คืออะไรคืออะไร
เจ้าของบ้านเก่าไหมคะ
คุณกำลังจะบอกเจ้าของบ้านเก่าอ๋อบ้านหลังนี้คือซื้อต่อเจ้าของบ้านเก่ามา
ใช่
แล้วเจ้าของบ้านเก่าเขาเสียเหรอ
ภรรยาเขาเสีย
อุ้ย
อะไรนะคะ
ภรรยาเขาเสีย เออแต่เราเราก็ไม่รู้ว่าลักษณะภรรยาเขาเป็นยังไงรู้ไหมครับ
อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณพ่อรู้ไหมเจ้าของเจ้าของบ้านเก่าผมยาวไหมครับ
ใกล้ๆ
ปะบะอาใกล้เคียงเมื่อกี้คุณพ่อบอกสี่สิบกว่านะ
เขายังอยู่เหรอพี่อ๊อฟ
เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณพ่อบอกสี่สิบกว่า
ไม่รู้เขายังอยู่
จริงเหรอ
อืม
ก็เขายังอยู่ไม่รู้อ่ะ
ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนนะ
ใช่ค่ะไม่รู้แล้วหาไม่เจอแล้ว
ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยเอ่อตรงนี้เป็นห้องใคร
ห้องลูกน้องค่ะ
ห้องน้องๆอยู่ใช่ไหมลูกน้องอยู่นะอ่ะสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวมามาดูกันก่อนว่าใช่เจ้าของบ้านเก่าหรือเปล่าเพราะว่าคุณพ่อบอกอายุประมาณสี่สิบกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์จะทำการถ่ายทำทั้งที
ครับผมต้องมี
พูดจริงๆครับค่าใช้จ่ายมันเยอะ
เยอะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีสปอนเซอร์เนี่ยก็ไม่มีเรานะ
ใช่ครับ
ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปกดไลค์สปอนเซอร์เรา
สนับสนุนผลิตภัณฑ์ก็ได้
ใช่
ใช่ไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่สปอนเซอร์เราก็ได้หรือติดตามหรือไปคอมเมนต์ช่วยๆกันเนาะ
ติดตาม ครับผม ขอขอบคุณ A Amulet ครับ
เครื่องรางของขลังที่ของเขาบอกว่าสายขาวนะฮะบอกเลยว่า เอ Amulet เนี่ยเขา
แน่
ได้
ยืนหนึ่งเรื่องนี้เลยนะจะมีวัตถุมงคลต่างๆมากมายที่มาจากวัดจริงๆเลย
ใช่เด็ดเด็ดมาก ถูกต้อง
และมีการปลุกเสกที่ถูกต้องครับ
ของแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
เขาคัดสรรมาอย่างดีรวมทั้งหินต่างๆด้วย
ใช่ หินสีตามวันเกิดตามเรื่องที่จะต้องการโฟกัสเลย
อืม
อ่าฮะไม่ว่าจะเป็นช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
การเงินการงานความรักสุขภาพหรือว่า
การงาน
อ่าฮะ
จะ รวมหมดเลยก็ได้
อ่าฮะอยากได้ของดีต้องไปที่นี่เลยครับ A Amulet ครับผม
ขอขอบคุณเดลเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ
อยากจะใช้คอมพิวเตอร์ที่มีคุณภาพที่ดีนะฮะนึกถึงเดลเทคโนโลยีเลยเขา
ใช่ครับ
ดีมาก
มีคอมพิวเตอร์ให้คุณเลือกหลากหลายแบบตั้งแต่ราคาหมื่นกว่าบาท
ถูกต้อง อ่า
อันนี้คือรุ่นไหน
รุ่น Inspiron รุ่นสองคือ Vostro
Vostro นี่ก็จะเหนือขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอ่าราคาสูงขึ้นมาหน่อย
อ่า ก็มีความมีเป็นมีเดียขึ้นมานิดนึง
อ่าฮะ
รุ่นที่สามนั่นก็คือ เอ็กซ์ พี เอส
เอส พี เอส นี่เหมาะกับใคร
เหมาะกับนักธุรกิจค่ะ
อ่าอย่าง
เวลาไป present งานใช่ไหมเราไม่ต้องเปิดกระเป๋าแบกไม่ต้องอันนี้คือถือบางๆไปเลยเครื่องเดียวแล้วเปิดฟุ๊บแต่เสียบสายขึ้นเลย
อ่า ครับ อ่า
เกมเมอร์ต้องสรรหาอะไรค่ะนั่นก็คือ Alienware
Alienware นี่โอ้โหการ์ดจอดี
อืม การ์ดจอดี
ไม่กระตุกไม่กระตุกแน่นอน
วัสดุดี อ่าแรมเต็มทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีการรับประกันแบบพรีเมียมเลยจนกว่าจะหมดอายุการใช้งาน
ใช่ นั่นแหละที่ดี
โอ้โหอันนี้โคตรโหดเลยนะ
มันเด็ดนะมันเด็ดจริงๆ
ใช่ ขอขอบคุณฮัลโหลโซล่า
โซลาร์เซลล์
ถูกต้องครับ
อ่างานโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าคุณศึกษากันจริงๆจังเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมาก
ครับผม
อืม
มันมีทั้งมีแบบอินเวอร์เตอร์
ครับ
ไมโครอินเวอร์เตอร์
ไม่รู้เลยเนาะ
มีแผ่นกี่วัตต์กี่วัตต์กี่วัตต์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีทั้งของดีและของไม่ดีคุณไม่ต้องห่วงครับว่า Hello Solar เราเลือกของดีทั้งหมดโทรมาหาผมเลยครับจัดให้
ไปโทรกัน
นั่นแหละ
อยู่เหรอ
โอ้
สวัสดีครับ
หลบทำไมอะคะ
เขาหลบอยู่เหรอ
ใช่หลบแล้วกลัวด้วยนะ
กลัว กลัวอะไรครับพี่สาว
เพราะเหมือนเมื่อกี้ก็มาแอบดูเฉยๆทุกครั้งที่เห็นก็คือมาแอบดูไงก็ไม่กลัว
อ่าฮะ สวัสดีครับ เขาอยู่ไหนข้างบนเหรอ
ใช่อยู่ข้างบนค่ะ
พี่สาวเป็นเจ้าของบ้านเก่าที่นี่หรือเปล่าครับ ไม่พูด
ไม่รู้ข้ามอย่างเงี้ย
ใช่เจ้าของบ้านเก่าไหมครับ
นิ่ง
นิ่ง
เขาบอกไม่รู้อันนี้เขาสื่อไม่รู้แต่ไม่ได้ยินเสียงเขาพูดหรอกนะ
อ่า
จะไปฝั่งโน้นน่ะเขาก็ไม่เข้า
จะไปฝั่งนู้นไม่ให้เข้า
จะไปฝั่งนี้ก็ไม่เอาฝั่งนี้น่ากลัวไม่รู้จะไปอยู่ไหน
ก็เลยมาอยู่ที่นี่ หรือว่าอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ก็ไม่อยู่ คืออยู่ที่อยู่แล้วอะแต่พอถึงเวลาแล้วมันต้อง เลือกข้าง
ถึงเวลาเลือกข้าง
มันไม่รู้จะไปไหนอะ
มีให้เลือกข้าง
อ่าคือแบบถ้ามึงไปเข้าข้างกูนะมึงจะนี่นี่นี่แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้เป็นแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบ
อุ้ย อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเธอจะมาเธอก็ต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนมีคนเคยทักพ่อหนูว่าให้เชิญวิญญาณเขาเชิญวิญญาณเจ้าของบ้านเก่าอะค่ะ
อ่า
ไปไว้ไปให้ไปอยู่ศาลเจ้าฝั่งนู้น
เอาเหรอ
ใช่หนูก็นึกว่าเขาไปแล้วเขาเข้าไม่ได้เหรอคะหนูก็ไม่รู้
แล้วเขาเชิญเชิญไปแล้วด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าเหมือนแบบมันมีกฎของเขาอยู่ว่าถ้าอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
อ่าก็ไม่ต้องไปนู่น
ก็ก็เออก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ว่าก็ไม่อยากอยู่เพราะมันไม่ดีแต่ถ้าจะอยู่ฝั่งโน้นก็คือต้องมีหนึ่งสองสามสี่ต้องทำอย่างนี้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 อะไรอย่างเงี้ยแต่มันยังทำไม่ครบไง
อ่า อ๋อ
เหมือนถือศีลกินผักอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เหมือนไปอยู่ฝั่งนู้นก็แบบต้องเคร่งครัดถือศีล
อ๋อ อ๋อฮะ
เออเออใช่
กินผัก
ถ้าอยู่ฝั่งนี้แล้วห้ามไปฝั่งนู้นผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่ทางคุณส้มโอเนี่ยบอกว่าเคยมีการอัญเชิญวิญญาณ ให้ไปอยู่ณสถานที่หนึ่งด้านตรงข้ามเขาบอกว่าฝั่งนู้นก็ไม่รับ
ใช่
ฝั่งนี้ก็ไม่น่าอยู่
หรือว่าเชิญไม่ถูก
อืมคือหนูไม่รู้ว่าเชิญไม่ถูกหรือเปล่าแต่ว่ามันเหมือนกฎบางข้อที่เขาตั้งมาหมายถึงว่าถ้าคุณจะเข้าพรรคนี้คุณต้องมีหนึ่งสองสามสี่
เออ
condition มีตามนี้นี่นี่นี่
อ่า
แล้วมันหายไปข้อหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออคือเราไม่รู้อะ
ข้อนี้ไม่ผ่านเลยไม่ได้
เออใช่ก็ดึงใบสมัครออกแล้วก็
พอเขาไปเข้าฝั่งนู้นไม่ได้เขากลับมาอยู่บ้านนี้อันนี้ผมถามนะผู้หญิงคนนี้เขากลับมาอยู่บ้านนี้แล้วเขาส่งผลกับ ผู้หญิงที่บ้านหลังนี้เหรอ
ก็ทุกข์ใจอ่ะมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็น่าจะความรู้สึกเดียวกับเขานะหนูว่า
ทำให้เกิดความทุกข์ใจ อ่า
ก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะเรื่องบางเรื่องมันก็แบบพูดออกมาก็ไม่ได้พูดมาก็ไม่มีใครฟัง
อ่า แต่ยังไม่รู้ว่าเขากลัวอะไร
ใช่ก็กลัวอะไร
ตอนนี้เขาก็ยังกลัวอยู่
ก็กลัวอยู่
อ๋ออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตามหาต่อนะจานเต้อ่ะอันนี้ห้องใครนะ มีคนอยู่ไหมครับ
อันนี้ห้องลูกน้องอันนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีเปิดได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูตายายว่ามีหรือไม่มีไป
อ่า